ทำอะไรเนาะยาย
เก็บพลูมาไว้เคี่ยวจ้ะ พลูมดเขียวข้างมันมีอยู่ ที่บ้านหลังเก่านะ แม่ปลูกไว้บ้านหลังเก่าเลยเดินไปเก็บมา ใบมันเขียวว่ามันเป็นร่ม ต้นเชอรี่มันไปเป็นร่มมันก็เลยใบเขียวนี่นะ ก่อนใบขาวดีเจนแล้ว โอ้ย ง่วงนอนนี่เฮือไอ <coughs>
ไปเด็ดมาก็ไหนจ๊ะ
บ้านหลังเก่าจ้ะ
มีต้นพลูเหรอแม่
มีค่าสองข้างดิ แม่ปลูกไว้สองข้างน่ะ
โอ้
แล้วที่ย้ายมาปลูกใกล้ๆบ้านนี่ไม่รู้จะปลูกตรงไหนเนาะเห็นมีมองปลูกนี่นะ <coughs> เก็บล้างน้ำ ล้างน้ำก็สลัดน้ำให้สะเด็ดก็เก็บไว้หลายวัน เป็นอยู่ทิศมันแล้วไม่เหี่ยวดอกมันจุ่มน้ำแล้วนะ โอ้ยแล้วก็หาวอะไรเนี่ย โอ้ย
พลูเขาดูกันยังไงอะแม่
ฮะ
พลูเขาดูกันยังไง
ก็ดูเนี่ยในลูกใบที่มันแก่แล้วนี่ดิ คันใบอ่อนมันก็เคี่ยวไม่ลอยมันก็อ่อนพูดนี่เนี่ยมันแก่นี่นะเนี่ยดูก็ไหล
นี่
ใบแก่กล่ำนี่
ไหนจะยื่นให้ในคลิปดูหน่อยสิไหน
อ่ะ
นี่คือใบยังไงแม่
ใบแก่มัน
อันนี้แก่แล้วกินได้ใช่ไหม
จ้ากินได้
แก่มันจะเป็นสียังไงแม่
สี ขาวขาว
อืม โอ้ย นี่กินได้กี่วันเนี่ยแม่
2-3 วันดีวันนี่แล้ว
เก็บใส่ในนี่ไว้นี่
ใส่ถุง <coughs> เก็บแล้วก็ล้างน้ำ
ถือว่าเป็นความรู้ใหม่เลยเนาะแม่เนาะ
<coughs> จ้ะ เก็บแล้วก็ล้างน้ำแล้วก็สลัดน้ำให้มันสะเด็ดแล้วก็มาใส่ถุงไว้ก็กินได้หลายวันไม่เหี่ยวไม่ เน่าดอก ถ้าไม่จุ่มน้ำมันจะเหี่ยวเด้ลูก เหี่ยวออดยอดเลยแหละ ภาษาโคราชออดยอด
นี่
<laughs> ภาษาโคราชเหี่ยวออดยอดเลยงั้น
นอนมัดคืนแล้ว โอ้ เฮ้ยอันนี้ก็คือเก็บใส่ไว้ส่วนหนึ่งใช่ไหมแม่
จ้ะใส่ไว้ส่วนหนึ่งใส่กระป๋องกวนส่วนหนึ่ง ไว้เคี่ยวเวลาหมดใน
ป๋องก็เอาในถุงเคี่ยว
อืม
มันก็จะได้3-4 วันนั่นแหละ4-5 วันนี่แหละ แม่เคี่ยวคำน้อยใบหนึ่งก็ได้ 4 คำ2 คำถ้าใบน้อยก็2 คำใบใหญ่ก็4
นี่
คำนู่นน่ะ
แล้วในกระปุกนั้นใส่ได้เท่าไหร่แม่
ไปกระปุกนี่นะ
อืม
กระปุกนี่อยู่ได้โอ้โห2 วันนู่นแหละลูกเอ้ย นู่นน่ะ2 วันนู่นแหละถึงจะหมด เอาใบที่มันแก่กลางกินก่อนเคี่ยวก่อน บางคนเขาชอบใบเหลืองนะ แต่แม่ว่ามันแก่เกินไปก็เคี่ยวไม่อร่อย 2 วันบางทีก็ไม่หมด จ้ะผู้สุด
ปลูกเอง
ปลูกเองสองข้าง พี่น้องเพื่อแจกพี่น้องเพื่อนบ้านกินตลอดเนี่ย นี่เขามาขอเก็บเลยบอกเขาจะมาซื้อบอกแม่ไม่ขายดอกเก็บไปกินเลยไปให้คนเฒ่าไปแบ่งคนเฒ่ากินว่ะ
นี่ โหดโพ่
คนเฒ่าที่จะไม่มีข้างก็ให้เก็บไปให้อันเด
อืมเนาะ
ไปแบ่งเขากิน
เห็นแม่ใหญ่เลี้ยงก็กินใช่ไหมหมากอ่ะ
ใช่ จ้า ขอบคุณทุกคนด้วยจ้าเข้ามาดูยายวันนี้ดูยายเก็บพลูจ้ะขอบคุณจ้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย